มันเช็ดมันกดน้ำหอมโลโลเลยอ่ะ มันเหมือนมันพกน้ำหอมสี่พันห้าล้านร้อยล้านขวดอ่ะ เออ
เออ
นั่นแหละ
กูสะใจยิ่งนัก
สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่ชั้นเบอร์แซ่อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว skin collab ที่มีชื่อว่า有兽焉ใช่ไหม
有兽焉。
นั่นแหละ หรือ Fabulous Beasts สัตว์มหัศจรรย์นะคะ เออ เป็น collab การ์ตูนจีนนะคะ ก็ฉันก็เคยดูผ่านๆมาก็น่าสนใจสนุกดี แล้วพอมา collab ก็ oh my god มา collab จริงปะ แล้วคือ skin น่ารักมากนะคะ แล้วฉันก็เลยถือโอกาสนะคะมารีวิว ก็ต้องขอบคุณน้องเรนนะคะ ที่ให้พี่โคนี่แซดยืม ไอ ดี นะคะ ก็เลยดิฉันก็เลยขออนุญาต ยืม skin มารีวิวนะคะ ก็ขอบคุณน้องเรนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เราไปดู skin ในเกมกันดีกว่าจ้าว่า skin จะน่ารักเลิศปังขนาดไหนนะคะ ไปเลย let's go
มองเซอร์ยากด้วยยิ่งตาดีอยู่ เดี๋ยว
นะคะ
<laughs> มาค่ะมันก็สวยแหละ แต่พี่อาจจะไม่ปลื้ม gameplay สักเท่าไหร่
ping หกเก้าอ่ะ มันก็ดูดีกว่าตอนเมื่อกี้แหละหรือเปล่า
กูเจออะไรตัวแรกเนี่ย
ค่ะ อะไรเอ่ย
ตัวอะไรเนี่ย
ไหนมันคือตัวอะไร
กูเจออีนี่กูจะทุบบอลมึงนะ
อุ้ยเจอแพท ฉันเจอแพทเป็นไม้แรก
อืม
โอ้โอ้โอ้ สับ อุ้ย ยิงไม่โดนอ่ะ ทำไมไม้แรกฉันต้องเจอ
ใครจะวิ่งเร็วกันคะ มึงมันจะมันจะขึ้นรถไฟมันจะขึ้นรถไฟ
ขึ้นไปขึ้นไปหานี่ไหน
ไปสองไปสองคนเลยไป
โอเค ฉันกำลังไป
ไม่รู้ว่ามีคนปิดไฟหรือยัง
มีมีคน
ทำให้ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ
อืม
<laughs> สมน้ำหน้า มันทำตัวมีเพื่อนอีดอก
ตบเลยค่ะน้อง จะขึ้นมาอุ้มปะ
มาค่ะเดี๋ยวฉันอุ้มเอง
ได้ได้เพราะว่ามันมีแพทอยู่ ฉันจะเก็บแพทให้
<laughs> น้องมันนะคะเข้าไปอยู่ในตะเกียงของพี่เลยค่ะ โอ้ยเห็นแล้วนึกถึงฟินอะใน Genshin Impact เวอร์
ฉันโดนกระทำอ่ะ ฉันโดนแพทริเซียกระทำอ่ะทำไม่ได้อ่ะ
มาค่ะได้เวลาลุมลุมยำกระเทยผิวดำแล้วค่ะ
นั่นมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่หน้าบ้าน
มึงมานี่
มันอยู่หน้าบ้าน ฉันดูดมันอยู่
มันจะเข้าวาร์ป
เออ มันจะเข้าวาร์ปใหญ่ วาร์ปใหญ่ไปโผล่ไหน วาร์ปใหญ่ไปโผล่นู้นก็ไปดักวาร์ปเลย มันไม่เข้ามึงมันรู้
อีเฮียรู้มากเดี๋ยวกูพังวาร์ปก่อน
อุ้ยมันกดน้ำหอม
ดอกรู้มากมันรู้มากกูสาเดินมาดักนะเนี่ย อีเซอร์พวกนี้มันน่ากลัวอีเก๋มาทำอะไรเนี่ยเน็ตหลุดเหรอ
โอ้ยฉันไม่ได้เล่นเอียวกวานานอ่ะ เออเออหน่อย
อุ้ยมีคนจะรอช่วยอีนี่แหละฉันกลับเก้าอี้ก่อน
ได้ได้ได้ ซื้อของก่อน
กระดึงซีซื้อถุงเขียวไหมกันด้วย โอ้ยแล้วใครมายิงกูเนี่ยสโล ดอท คอม อีเหี้ย
กำลังไป ฉันกำลังไปหา
แล้วแล้วมันมีคน โอ้ยผับไม้สกุอีกสเลอร์ ดอทคอม
เออเออเออตรงนั้นกี่คนอ่ะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
มานี่ อุ้ย อ๋อตีโดนโอเคอ่าตกปลาโชว์หนึ่งเม็ดหวานๆฮึบ
น้องจะทำอะไรพังไม้ออก
อืม มันวิ่งสวนเหรอ
สับกันดี โอ้ยแล้วก็แม่งไปโดนตัวข้างหลังกูบิงไปข้างหน้าโดนตัวข้างหลังโลดเกิน
ไม่ถึงไม่โดนไงวะ อะไรอ่ะทำไมแพทเยอะจัง
อืม อุ้ยอะไรเนี่ยมันมาเชียร์กันฉ่ำเลยเนี่ย อืม เฮ้ยหมอยังมามา
โอ้ยมันกดน้ำหอมด้วยโอ้โห
อืม อืมมันอีพวกกระตุ้ดล้มสอง
โอ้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 
แผลจะสาบกูปะเนี่ย
โอ้ยบิงติด
ไม่โอ้ย
บิงติด มานี่
อืม
แกเขินเดี๋ยวดึงแกเขิน โอ้
โอ้ยมันวิ่งไปนู่นแล้วตรงนี้อุ้มหน่อยนะมันมันจะตามอีดัวเดิมก่อน
ตรงไหนตรง
ที่ล้มเมื่อกี้ โอ้ยมันเข้ารูไปแล้วอีพวกกระตุด
มันฮิวกันแล้วหรอโอ้ตอนนี้กูเล่นเอ๋อมากอะไรไม่รู้เนี่ย
อีพวกกระตูด โอ้ยนั่งรถไฟอ่ะ น้องนั่งรถไฟอ่ะ
โอ้ยกูเล่นเลยเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> คือตลกมากอะตอนเนี้ย กล้องแบกโหดเลยตอนเนี้ย
แบกอะไรชีวิตกูยังจะเอาไม่รอด เฮ้ยเซอร์มันแปดล้านคนแปดล้านพ่อแม่เกิดลูกเกินอ่ะอีดอก มึงวิ่งซับกันซ้ำเลยอีดอก
ทำไมมึงกูเดินตามเชลิเดอร์กูเดินตามเซอร์ไม่ทันจริงๆนะเนี่ย
อืมบอกกัน
สนุกสนุกเป็นช่าช่าอะไรแบบนี้
ชาชาชา
ค่ะ
ตายแล้วชาชาชาเหรอคะชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ชาชาชาอ่ะอ่ะชาชาชา
คุณ
ชาชาชา ชา
คุณครูไปพักก่อนสักครู่แล้วกันนะคะพี่ว่าน่าจะคุยกับอีนี่สักหน่อย
ได้ครับ ครับได้ครับ
มึงเป็นไร
หรออีดอกกูจะเอาคนซับแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ เธอเลอร์ช็อกด้วยเออเลิศดีว่ะ
โอ๊ย โอ๊ยแล้วกูก็ตีติดด้วยเลิศ เลิศสุดเลิศใจ ปิดปีดทำหอยอะไรคะ สับ ว้ายเสียทั้งปืนเสียทั้งสาบอีพวกลิงกังสาบ
อุ้ย
ว้ายเสียทั้งปืนเสียทั้งสาบอีพวกลิงกัง
แพทเทเลอร์สองรอบเลย เลิศเลยล่ะ
อืม น้องขา
อู้ยิงปืนเหรอ
ฟังน้องขา
อู้ยิงปืนเหรอ
ฟัง ทานค่ะทานค่ะว้าอีโง่
วายเลย
โง่ ทานค่ะทานค่ะว้าอีโง่
วายเล ย
โง่มึงอยู่ตรงนี้สี่ตัวมันช่วยกันเนี่ย
โอ้โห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  ซื้อของแป๊บนึงเดี๋ยวไป
อีแพทก็เก็บสาบทำ
ซื้อเดินไวไป
มันจะหลุดแล้วปะเนี่ยไปหลุดในไม้นะโอ้หลุด
มาแล้วมาแล้ว
แล้วเปิดวาร์ปให้กันด้วยมึงแข่งโปรลีกแล้วอีดอก
ทำไมแพทมันวิ่งเต็มไปหมดเลยวะ
โอ๊ยแล้วประตูวาร์ปหมดใส่ข้างหน้า มึงอีน่าจะตายแล้วว่ะ อี
เออ เออมันมันอยู่ตรงนั้น ฉันเจอแล้ว
กูบ้า
มานี่ เออ
เออ
กูตีมันล้มแล้วกูตีมันล้มแล้ว
แล้วเลือก ขายกูจะมา
เออ
อีนี่
ขึ้นมา
อะไรคะ อีนี่มันเป็นอะไรเอ่ยชีวิตไม่มีความสุขนะ
นั่งไปค่ะนั่งไปค่ะน้อง
โอ้ยแล้วอีหมอนี่ก็ เออมากกูตีไม่โดนเลย
เออมาแล้วไปไหนละ มานี่เออดึงไม่ดึงไม่โดนยอก
แล้วมันจะไปวาร์ปนะอีเนี้ย
ว่าไงคะน้องว่าไงคะ
เบิร์ดก็ไปสี่อ้อมมันไปเลยเดี๋ยวดักไม้ เออนั่นแหละจบ
จบ
<laughs> ยืนกันสองคนมาอยู่ฝั่งเดียวกันหมด
<laughs> ต่างคน ต่างคนต่างดักอีเด้อ
กูจะว่า
เหี้ย โอ้ย เรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
โอ้แต้มสองหมื่นขอซื้อของหน่อยเถอะกูโดนเซอร์บูลลี่จะขิดแล้ว
ซื้อตีไปใครอ่ะอีแพท มานี่ทำไมมันดึงไม่โดนเนาะมึงกูโดนลดระยะดึงหรอกงง
ชีวิต
อ่ะ
โอ้ยมันสุดเลย
เราแพทไม่มีจุด ตายเลย
ทีนี่มีลักบี้
หรือเปล่าหรืออะไรงง ตีก็ตายเลย เหมือนมีคนจะวิ่งจะไปช่วยเชลีดปะใช่ใช่ใช่ มายากลมา อุ้ยมันดึงแพทออกมา ใครจะไปดึงเชียร์ลีดปะวะไม่มี มานี่ไม่ให้เข้าวาร์ปอุ้ยตีไม่โดนเออ ติดไทยด้วย What the hell นั่งไป มีวาร์ปเก๋ด้วย มึงซีรีส์โดนขายตายอ่ะ <laughs> น่าสงสาร
น้องคิดว่าน้องจะเร็วกว่าพี่เหรอ อืม
แพทหายอ่ะอุ้ยหูขึ้นเจอแล้ว แต่แพทคนละตัวกัน
มันเหรอตาดีพวกพี่ต้องชนะค่ะ
โอ้ยมันมันเช็ดมันกดน้ำหอมโลโลเลยอ่ะมันเหมือนมันพกน้ำหอมสี่พันห้าล้านร้อยล้านขวดอ่ะ เออ
เออ
นั่นแหละ
กูสะใจยิ่งนัก
กดอยู่นั่นแหละอีผีบ้ากดอยู่นั่นแหละอุ้ยมีคนจะไปช่วยนักมายากลมึง
โอ้ยแผดอีดอกสับ กู นักมายากลมันวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย
ใครตรงนี้ อ่ะเจอเก๋คืออะไร อ๋อยิงปืนกูด้วยอ๋อ เก๋
โอ้รักบี้คุณพี่
เก๋กำลังวิ่งไปประตูที่กล้องอยู่
มันเจ็บปะ
มันเจ็บอยู่สองแผล อ๋อเสกว่าโอริโอทำไมหนู
อื
<laughs> ตายเลยอีดอกจบ
ม อุ้ยแม่มดสาวแม่มดสาวต้องกลับไปเก้าอี้แม่มดสาว
ใช่ใช่ใช่ต้องกลับไป
อุ้ยไม่ทันแน่เลยกูขาสั้นอีเหี้ยทำยังไงดีวะ น้ำแข็งกันซื้อน้ำแข็งเต็มตัว
ไปยังวะมันดึงยังวะ
มันมาช่วยมันมาช่วยมันมาช่วย
กำลังไปกำลังพุ่งไปโว้
อืม
โว้
อืม
มาแล้วมีอีกปะ
มันล้มค่ะล้มค่ะช่วยไม่ได้
ไป
ว้ายคุณพี่ชนะค่ะอย่ามั่นค่ะออกได้ไม่ออก skin สวยแบบนี้ ชอบมากอ่ะจังหวะลุมกระทืบเซอร์
เดี๋ยว เหลือมายากลอะไปไหนแล้ว
มัน มันจะอยู่กับประตูประตูฝั่งนู้นเดี๋ยวรอ tele ก่อนกูจะ tele ไปฝั่งนู้น
ได้ ฉันจะพุ่งไปบ้าน
อุ้ยมันกิน มันกินน้ำยามันไม่อยู่ประตูฝั่งนี้
มันกินเหล้า มันแปลว่าอุ้ยหูขึ้นอยู่ในบ้านหูขึ้นอยู่ในบ้าน
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจะดักฝั่งนี้
ไปไหนแล้ว
มันมาเก้าอี้มันมาเก้าอี้
กลับ
ออกได้ไม่ออก
ฮึบ เออเลิศ
skin สุดสวยโอ้ยกดจะได้คลิปแม่งโดนบูลลี่ไปแล้ว
อืม
แมตช์หนึ่ง
นะคะ skin น่ารักเปลี่ยนท่าเช็ดเลือดแต่คนเล่นมันอองค่ะ <laughs> คนเล่นมันอองเออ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 อองอองอองนะคะก็เห็นได้ชัดเลยว่าตีอะไรไม่รู้นะคะพุ่งอะไรไม่รู้บิงอะไรไม่รู้นั่นแหละค่ะอองไปหมดเลยนะคะเหมือนเมาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะก็ประมาณนี้ทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ เอาไว้คลิปหน้ามีอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะได้รู้เวลาฉันลงคลิปนะคะก็ ไปละหมดแล้ว <laughs> นะคะไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย